บรรยากาศที่สถานีขนส่งผู้โดยสารกรุงเทพหมอชิต วันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ประชาชนที่เดินทางมาจากภาคเหนือและภาคอีสาน ทยอยเดินทางเข้ากรุงเทพมหานครอย่างต่อเนื่องตลอดทั้งวัน บรรยากาศช่วงเย็นประชาชนหอบหิ้วกระเป๋าเดินทาง กระสอบข้าวสาร เสบียงอาหาร ลงรถทัวร์ เดินทางกลับเข้ากรุงเทพมหานคร โดยเริ่มทยอยเดินทางกลับตั้งแต่เมื่อคืนที่ผ่านมา และตลอดทั้งวันของวันนี้ มีคนเดินทางเข้ามาอย่างต่อเนื่องทางบขส.คาดว่าประชาชนจะทยอยเดินทางมาจนถึงรุ่งเช้าของวันที่ สอง มกราคม ทั้งนี้บริษัทขนส่งจำกัดได้จัดเตรียมระบบการเดินทางแบบไร้รอยต่อ อำนวยความสะดวกให้ประชาชน บริเวณจุดเชื่อมต่อการเดินทางไปยังรถไฟ รถไฟฟ้า เป็นบริการขนส่งของรถโดยสารขสมก.รวม สิบสอง เส้นทาง พร้อมประสานรถแท็กซี่นำรถเข้ามาให้บริการด้วยนอกจากนี้ยังได้ติดป้ายสามภาษา ภาษาไทย ภาษาอังกฤษ และภาษาลาว เตือนประชาชนอย่าหลงเชื่อกลุ่มคนที่เข้ามาตีสนิท และชักชวนให้ไปขึ้นรถนอกพื้นที่สถานีขนส่งหมอชิต และชักชวนให้ไปขึ้นรถนอกพื้นที่สถานีขนส่งหมอชิตสองเด็ดขาด ขอให้ใช้บริการตามที่บขส.แนะนำ แต่หากพบปัญหาสามารถแจ้งเจ้าหน้าที่กรมการขนส่งทางบก ตำรวจ และเจ้าหน้าที่บขส.ที่ชานชาลาขาเข้าหมอชิตสองได้ทันทีส่วนปัญหาคุณภาพการเดินทางภายในสถานีขนส่งหมอชิตสอง ที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์วันนี้ยังคงติดป้ายปิดปรับปรุง โดยเฉพาะบันไดเลื่อนที่ใช้งานไม่ได้ ส่วนเรื่องอื่นๆกำลังเร่งแก้ไขเพื่อรองรับคนเดินทางกลับ ขณะที่ปัญหาเกี่ยวกับมิจฉาชีพ ล่าสุดทางบขส.ได้ประสานให้ตำรวจผลัดเปลี่ยนเวรยามประจำจุดเฝ้ารักษาความเรียบร้อย คอยสอดส่องดูแลกลุ่มผู้ให้บริการจักรยานยนต์รับจ้างเถื่อน และแท็กซี่เถื่อนที่มาคอยดึงกระเป๋า หรือตีสนิทผู้โดยสาร และเรียกค่าโดยสารที่แพงเกินจริง พบว่าวันนี้ยังไม่มีปัญหาดังกล่าว มีเพียงจักรยานยนต์ที่ให้บริการผิดประเภท เข้ามาส่งผู้โดยสารเท่านั้น เจ้าหน้าที่จึงได้เรียกตรวจสอบและดำเนินการตามกฎหมาย ล่าสุดทางบขส.อัปเดตข้อมูลการเดินทางเข้ากรุงเทพมหานคร ยอดวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมที่ผ่านมา มีประชาชนทยอยเดินทางกลับเข้ากรุงเทพมหานคร หลังฉลองวันหยุดในช่วงเทศกาลปีใหม่ จำนวน สี่หมื่นแปดพันหกร้อยเจ็ดสิบเจ็ด คน ซึ่งบขส.คาดว่าตั้งแต่วันนี้ถึง สาม มกราคม จะเป็นช่วงเวลาที่ประชาชนทยอยเดินทางเข้ากรุงเทพมหานคร คาด หกหมื่น คนต่อวัน และใช้รถโดยสารประมาณ สามพันแปดร้อย เที่ยว